ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับนัทนะคะ กับ Nanette Goes Around นะจ๊ะ ก็วันนี้นะ อย่างที่รู้กันว่าเราจะมาทำ reaction เพลงนะคะ อีกนานมั้ยนะคะ เพลงประกอบซีรีส์นะคะ ของช่อง VIU TV นะ ของ Close Friend Season ทู นะคะ ซึ่ง Season ทู ถ้านัทถ้านัทไม่ผิดเรื่องข้อมูลนะ ก็จะมี OhmFluke นะคะ แล้วก็จะมีคิมมอนกับคอปเตอร์ด้วยเป็นสองคู่นะคะ ก็คือรวมมามาอยู่ในเรื่องเดียวกัน คราวนี้แต่วันนี้เนี่ยที่จะมาทำเนี่ยนะคะ และจะมาทำตัวที่เป็น เอ็ม วี ก่อนนะคะ เอ็ม วี ชื่ออีกนานมั้ย แล้วก็นี่คือความเข้าใจนะก่อนดูนะ ว่าน่าจะเป็นเพลงที่เขาสองคนได้สองคู่ดิสองคู่นะคะ ลองด้วยกันเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเพลงนี้เป็นยังไงนะคะ ก็คิดว่าดูจากสีทิศทางแล้วน่าจะเป็นเพลงสนุกสนุกเนาะทุกคนเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสามสองหนึ่งไปอืมสีสันสดใสจริงๆ น่ารัก เอาลอง
บางครั้งก็เหมือนเธอนั้นคงกำลังมีใจให้ฉัน บางครั้งก็เหมือนโลกกำลังเหวี่ยงเราเข้าไปใกล้กัน บางครั้งก็เหมือนใกล้กันจนแค่เราเอื้อมมือแค่นั้น
ชอบเสียงคอปเตอร์มาก
แต่ทุกๆครั้งเธอก็ทำให้ไกลออกไปเท่าเดิม เรื่องความรักมันเป็นเรื่องใจต่อใจ เรามีใจเราก็ได้ไปต่อไป ไม่จำเป็นที่ต้องแคร์ใครต่อใคร ไม่แค่เพราะเธอไม่แค่ อีกนานไหมถึงได้ใช้คำว่ารักกัน
น่ารัก
ต้องให้ฉันซ่อนความรักไว้อีกเท่าไหร่ ปิดตาเธอที่กำลังมองและลองเปิดใจได้ไหม
อือหือ
ว่าเธอเห็นใคร
น่ารักมากเลยอ่ะ
บอกมา
โอ้โหเขินเขินจ้ะอุ้ย เอ็ม วี น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยเต้นน่ารักมากเลยอ่ะดุกดิกดุกดิก
ก็ฉันไม่รู้เธอมีใครที่รออีกคนบ้างไหม แต่รู้เอาไว้เลยฉันมีแค่เพียงแต่เธอนี้ไง ไม่รู้ทุกครั้งเดินด้วยกันแล้วเธอจะอายเขาไหม แต่รู้เอาไว้เลยฉันยืนข้างเธอนะโคตรมั่นใจ เรื่องความรักมันเป็นเรื่องใจต่อใจ เรามีใจเราก็ได้ไปต่อไป ไม่จำเป็นที่ต้องแค่ใครต่อใคร ไม่แค่ถ้าเธอไม่แค่ อีกนานไหมถึงได้ใช้คำว่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ
ต้องให้
เพลงนี้ catchy มากเลยนะเนี่ย
ไว้อีกเท่าไหร ปิดตาเธอที่กำลังมอง
อืมน่ารัก
ใจได้ไหม
ท่าน่ารักมากเลยอ่ะแบบฟินฟินอ่ะ
ว่าเธอ เห็นใคร บอกมา
นี่มีน่าสีน่ารักจัง อืมมีประตูโดเรมอนด้วย อุ้ยดีจังวะ โฮโลแกรมไปอีก ทวีภพแหละ
อีกนานไหมถึงได้ใช้คำว่ารักกันต้องให้ฉันซ่อนความรักไว้อีกเท่าไหร่ ปิดตาเธอที่กำลังมองและลองเปิดใจได้ไหม ว่าเธอ เห็น
มาแล้ว Power Ranger ของเรา
อีกนานไหมถึงได้ใช้คำว่ารักกันต้องให้ฉันซ่อนความรักไว้อีกเท่าไหร่ ปิดตาเธอที่กำลังมองและลองเปิดใจได้ไหม
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ว่าเธอ
ว้าย
รักใคร
เลือดที่พุ่งพล่านมากทุกคน
บอกมา
อุ้ย เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเสาบังเอาซะหน่อย <laughs> โอ้ยดีอ่ะเฮ้ยดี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 มาก
รักใคร
อุ้ย
บอกมา
อื้อหือ กลิ่นไอของความรักมันแบบว่ามันพรุงพร่านมันแบบว่าเต็มไปหมดฟุ้งไปหมดเลยเนาะ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
อีกนานไหมถึงได้ใช้คำว่ารักกันต้องให้ฉันซ่อนความรักไว้อีกเท่าไหร
น่ารักจัง
ปิดตาเธอที่กำลังมองและลองเปิดใจได้ไหม
เขาเต้นกันสี่คนเนาะแต่เขาเหมือนต่างคนต่างมีโลกของตัวเองอะเนาะ เหมือนแยกเต้น
บอก
เป็นคู่ใครคู่มันน่ะแหละเออน่ารักอุ้ยน่ารัก อ่ะก็จบไปแล้วก็เฮ้ยดีมากดีกว่าที่คิดแล้วจะบอกว่าแบบเออเพลงเพลงของ Close Friend อะเพราะทั้งของตัวแบบตอนซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองนะซีซั่นสองมันมีความแบบน่ารักมากอะมันมีความรู้สึกแบบยิ้มอมยิ้มมากๆเลยอะดูแล้วแบบ เอ๊ะงงเลย mood and tone มันจะประมาณไหนแต่โอ้ยดีชอบเออว่าไปยังไม่เคยไม่ได้ดูเรื่องของคิมมอนกับคอปเตอร์เลยอะจะบอกว่าคู่เนี่ยนะเคยทำงานด้วยนะคะซึ่งจะบอกว่าคู่เนี่ยน่ารักมากและเคยแต่งหน้าคิมมอนกับคอปเตอร์อยู่ช่วงประมาณ สามสี่งานเนี่ยเออน่ารักมากโดยเฉพาะคอปเตอร์นี่คือแบบแอบชอบเพราะว่าเขาคนเขาคนเก่งมากเลยส่วนคิมมอนก็เป็นคนเก่งเช่นกันน่ะน่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่ friendly มากๆด้วยอะค่ะชอบอะชอบท่าเต้นที่เขาแบบเต้นเป็นคู่กันอะเว้ยแบบมัน ท่าเต้นอันนี้มีอะไรนะแต่มันชวนมันชวนพายิ้มพาเขินมากเลยอะแบบดีดีดีโอเคก็จบไปแล้วเราก็ดีใจมากที่แบบตัดสินใจทำเพลงนี้ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือว่า skip ไปดีแต่ว่าเออมาทำดูละกันอะไรอย่างเงี้ยแอบกลัวเหมือนกันนะว่าตอนแรกกลัวว่าถ้าเกิดเพลงไม่ดีกูจะ react ยังไงวะหรือว่ายังไงเพราะว่าเป็นคนที่แบบเหมือนกับ ทำอะไรหน้าออกชัดมากว่าชอบไม่ชอบอะแล้วหนึ่งเป็นคนกลัวการทำ react เพลงมากเลยอะเพราะว่า เพลงเป็นอะไรที่ว่าส่วนมากเวลาทำครั้งแรกอะเพลงมันจะติดหูยาก ใช่ไหมว่าบางเพลงมันมันไม่ใช่ทุกเพลงที่แบบเราฟังแล้วครั้งแรกแล้วแล้วเราจะติดหูเลยอะ แต่เพลงนี้คือเออติดหูแล้วฟังง่ายมากแต่จะบอกว่าแบบไม่รู้ว่าคิดไปเองป่ะนะแต่รู้สึกว่าเพลงของซีรีส์วายอะ เกือบทุกเพลงที่ได้ยินอะเพราะแล้วก็ดี ชอบเกือบหมดเลยอะบางเรื่องไม่ได้ดูแต่ฟังเพลงนะนะจะเป็นไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแล้วก็อ่ะ คุยมาเยอะละเดี๋ยวก็ขอจบคลิป reaction สำหรับเพลง เอ็ม วี นะคะอีกนานไหมนะคะเพลงประกอบซีรีส์ของ uh, Close Friend Season ทู นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเรามาดูกันเถอะค่ะว่า อี พี หนึ่งเป็นยังไงตอนนี้อาจจะทำรอบหน้าแล้วนะอาจจะทำ อี พี หนึ่ง อี พี สองพร้อมกันเลยเป็นคนที่แบบ เพราะเป็นคนที่เวลาดูอะไรอยากดูแบบต่อๆกันไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งณเวลาในที่นั้นที่นัดอัด อี เอ็ม วี เนี่ยเป็นวันที่ อี พี สองเพิ่งออกวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูทั้ง อี พี หนึ่งและ อี พี สองกันนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ